วางไม่มีใครเวลาอ่านครับไม่มีใครเขามีเวลาเขาไปอ่านตอนนู้นค่ำๆนู่นไอ้ที่ไม่ได้อยู่ห้องเขาไปอ่านแต่ถ้าอยากจะพูดอยากจะแนะนำพระธรรมก็คือห้องธรรมะโดยทั่วไปนั่นแหละแต่พิเศษกว่าหน่อย
โอ้ ยตายแล้วผมจับประเด็นยากอย่างเงี้ยผมจับประเด็นคือยาก เพราะว่านานาจิตตัง ผมก็เอาพระสูตรวาง
ประเด็นก็ไม่ได้ยากก็คือถ้าพูดกันบอกว่าเหมือนห้องธรรมะทั่วๆไป ถ้าพูดถูกต้องไม่มีใครเขาคัดค้านถ้าคนที่คัดค้านมีเหตุมีผลก็ต้องเชื่อเขาแต่ถ้าคนคัดค้านมาเอ้ยไม่มีเหตุมีผล เราชนะแล้วก็ไปต่อถูกต้องแล้วก็ไปต่อแล้วก็ทำความเห็นของคนที่แย้งให้เป็นสัมมาทิฏฐินะให้เห็นให้ถูก ตบกระบาลบางทีเฮ้ยต่อไปมึงจะพูดอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะที่มึงพูดมานั่นมึงผิดนะต่อไปมึงต้องเชื่อสมัยพูดสมัยพระเจ้าท่านทรงทำไว้แบบนี้พูดไว้แบบนี้ตัดไว้แบบนี้พระไตรปิฎกเขียนแบบนี้ไอ้ที่มึงพูดมึงเข้าใจผิดนะ ตบกระบาลสักทีนึงต่อไปเขาจะได้ไม่ไปคัดค้านใครอีก เพราะที่เขาคัดค้านมารู้มามั่วนะไม่อ่านพระไตรปิฎกไม่อ่านพระสูตรแล้วมาค้านมั่ว ต่อไปก็จะได้ไม่มั่ว แสดงว่าครูถูกแล้วไอ้ศิษย์จะผิดเอง
ก็มันทึกพอพูดเรื่อง ญาณเนี่ย มันก็จะเป็น1 2 3 4เรียงไปเลย16 ญาณ
ครับ
มันก็เลย อธิบายตามตัวหนังสือพูดยาก
อันนั้นก็ถูกแหละนะครับแต่ญาณ16เนี่ยอย่างของอาจารย์น้ำเนี่ยบอกว่าญาณ16เนี่ยมาจาก ไหน มาจากพระคัมภีร์ใช่ไหมก็ต้องอ้างพระคัมภีร์เราต้องอ้างพระคัมภีร์นะ เพราะญาณ16มันตกกันไปแล้ว ในพระไตรปิฎกเขาไม่ได้เป็นญาณ16แต่ในญาณ16เป็นพระคัมภีร์ ถ้าเป็นพระไตรปิฎกเนี่ยเขาเขียนเรื่องของญาณ9เอาไว้ แต่ผู้รู้ก็มาเพิ่มเป็นญาณ16ก็เป็นมาจากพระคัมภีร์ไปซะอย่างเงี้ยนี่คือทำความเห็นให้ตรงกัน ในพระคัมภีร์ คัมภีร์อะไรอ่ะที่พระธรรมโกศจารย์เขียนไว้เนี่ยอันนี้คือตัวอย่างของการถูกทำให้ได้ทำเป็นต้นทำความเห็นให้ตรงกัน พออาจารย์อย่างเช่นที่ผมไปค้านก็อาจารย์บอกว่าพระไตรปิฎกเขียนไว้แบบนี้ผมจึงถามว่าพระไตรปิฎกเล่มไหนที่เขียนเรื่องญาณ16ก็ไม่มีแต่ในพระคัมภีร์ของอรรถกถาจารย์น่ะมีอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ ต่อไปพออาจารย์น้าไปพูดเรื่องญาณ16อาจารย์น้าก็จะบอกว่าในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าเขียนเอาไว้เนี่ยไม่ได้แล้วเพราะเป็นพระคัมภีร์ อย่างเงี้ยเป็นต้นครับ พอเวลาคนก็ไปสืบค้นมันก็ไม่มีนี่ครับแต่ว่าญาณ16มีอยู่ในพระคัมภีร์ คัมภีร์อรรถกถาจารย์อะไรมาจากพระคัมภีร์ ที่ อาจารย์ได้เอามาเรียบเรียงขึ้นแล้วทุกคนก็ยอมรับ คนยอมรับพระคัมภีร์ของเรื่องญาณ16อันนั้น ในข้อมูลของพระไตรปิฎกเขาก็ถือว่าเป็นพระไตรปิฎกนะเพราะในแง่จริงแล้วจะไม่ใช่นี่คือตัวอย่างที่แย้งเป็นต้น ก็บอกว่ามาจากพระคัมภีร์พระคัมภีร์นั้นพระคัมภีร์นี้ แต่สุดท้ายแล้วเรื่องญาณ16พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ในเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้มาจากตรงนี้ตรงนี้รวมกันเป็นญาณ16ที่ พระ ธรรมโกศาจารย์ได้เอามาเรียบเรียงให้เป็นญาณ16เพื่อเป็นประโยชน์แล้วทุกคนพุทธศาสนิกชนก็ยอมรับในญาณ16นั้น อย่างเงี้ยต้องใช้ได้ คือทำความเห็นให้ตรงกันนั่นเอง ประเด็นก็เป็นแบบนี้แหละครับ หลายคนที่เขาแย้งอันนี้แค่ตัวอย่างหนึ่งเรื่องนะ บางคนที่เถียงกันไปเรื่อยเปื่อยก็มี ไหนอะทำแบบไหนอะยังไงอย่างเช่นสวัสดิ์อย่างเช่นสงบเนี้ยเถียง เอามาสิมาเถียงที่ผมจะได้เป็นกรรมการให้อะไรยังไง แบบไหนงั้นอาจารย์น้ำหยุดให้โอ๋บรรยายแทนพูดอะไรยังไงให้สวัสดิ์สงบบรรยายแทน อย่างนั้นเอาบรรยายแทน พูดแทน ถ้าพูดไม่ได้เอาเงียบไป ให้เจ้าของที่คนที่เขาจะบรรยายได้บรรยายต่อเพราะคนฟังมี อย่างนี้เป็นต้น ถ้าคุณไม่รู้แล้วคุณก็ไปเถียงเขาคุณไปครับคุณไปแย้งเขาไปง้างเขา รู้ยังไงรู้แบบไหน พระไตรปิฎกเขียนยังไง อย่างเงี้ยเป็นต้น
ขออนุญาตสักนิดหนึ่งนะ ที่จะถกเถียงกันเนี่ย ถ้ามันเป็นเรื่องที่มีในคัมภีร์นะก็คัมภีร์มาอ้างมันก็จบเลยนะ เอาตามคัมภีร์แต่เรื่องที่ถกเถียงกันเนี่ยเป็นเรื่องของนักปฏิบัติที่มีประสบการณ์จริง
อย่างนั้นนะครับถูกต้องครับ
แล้วเอาประสบการณ์จริงนั่นนะมาแสดงเป็นธรรมะ ตรงนี้แหละ ผู้ที่ ยึดตำราเป็นหลักเนี่ยมันจะค้านหัวชนฝาเลยส่วนใหญ่เนาะ แต่จริงๆผู้ที่มีประสบการณ์ในการปฏิบัติจริงเนี่ยก็เอาธรรมะที่พระเจ้าทรงสอนนั่นแหละมาลงมือทำจริงๆเพราะนั้นประสบการณ์คำพูดบัญญัติภาษาที่ใช้เนี่ยมันจะต่างกันไปแต่วัตถุประสงค์ตรงกับที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะฟังให้ดีนะ หลวงปู่ชาสอนลูกศิษย์ลูกหาว่า ก็โยมไปพยายามทำให้เป็ดมันขันเสียงเหมือนไก่ มันก็ทุกข์สิ นี่คือธรรมะลูกทุ่งเลยนะไม่มีในพระไตรปิฎกนะ เรื่องธรรมะเป็ด ขันเหมือนไก่เนี่ยไม่มีแต่ในสาระธรรมนะทุกคนสามารถจะแทงลึกตีแตกได้ไหมว่าหลวงปู่ชากำลังสอนเรื่องอะไรให้กับลูกศิษย์ลูกหา อย่างนี้เป็นต้น พอยกประเด็นอย่างนี้ขึ้นมาโอ้โห มีเยอะแยะเลย พวกนักตำราทั้งหลายก็จะเอาตำรามาจับเลยนะแต่เอาตำรามาจับก็ได้ เพราะว่าคำสอนอย่างนี้เนี่ยชี้ไปที่ไหนหลวงปู่ชามุ่งเน้นให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย ได้รู้เรื่องอะไรอย่างนี้เป็นต้น ลองพิจารณาสิทุกคนลองพิจารณาสิ มีคำถกเถียงขึ้นมาในใจเยอะแยะเลยนะ คนที่อ่านพระไตรปิฎกฉบับกว้างศอกยาววานาคืบกับคนที่อ่านพระไตรปิฎกฉบับ
อาจารย์วีระถูกต้อง ครับแต่ที่ยกขึ้นมานะครับ อาจารย์วีระพูดถูกต้องนะครับ
75 เล่มเนี่ย
แต่ที่ยกขึ้นมาหมายถึงยกหลวงปู่ขึ้นมาก่อนยกหลวงปู่ขึ้นมาก่อนเราไม่ได้บัญญัติขึ้นมาเองเรายกจากพระอาจารย์
มันจะมีความเห็นต่างกันเนาะ
คณาจารย์ ที่ สานุศิษย์ให้ความเคารพนับถือ เช่นหลายคนอ่านหนังสือของหลวงปู่ดูแล้วก็อ้างว่าเนี่ยหลวงปู่ดูเขียนไว้แบบนี้นะแบบนี้นะแล้วมาพูดเพราะไม่ได้เป็นคำพูดของเราเองไม่ได้เป็นคำพูดของอาจารย์วีระเองแต่อาจารย์วีระกำลังบอกว่าเนี่ยพระอาจารย์องค์นี้เคยสอนแบบนี้แบบนี้แล้วก็เข้ากันกับหลักธรรมข้อนี้ข้อนี้อย่างเงี้ยคนฟังเขาก็จะเข้าใจได้ ไม่มีการถกเถียง เพราะเรามีทางออก
อันเนี้ย ถ้าคนฟังใจกว้าง ถ้าคนฟังใจกว้างถามเหตุถามผลว่าหลวงปู่ชาจะสอนเรื่องอะไรให้ลูกศิษย์แค่นั้นเอง คนที่พูดเนี่ยเขาจะต้องมีข้อมูลอยู่แล้วว่า ในกรณีที่หลวงปู่ชาถามว่า บอกว่าก็โยมไปพยายามทำให้เป็ดมันขันเสียงเหมือนไก่มันก็ทุกข์สิ ท่านสอนเรื่องอะไรท่านสอนเรื่องอนัตตาเห็นไหมมันบังคับบัญชาไม่ได้ชีวิตทุกชีวิตในโลกนี้มันมีกรรมมีวิบากมีเหตุปัจจัยของใครของมันไปตามทางของใครของมันเมื่อจะไปบังคับให้ชีวิตหนึ่งมันเหมือนกับอีกชีวิตหนึ่งต้องลอกแบบเปี้ยนะต้องเอาแบบพิมพ์นี้ไปใช้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้มันผิดธรรมใช่ไหมมันเป็นฝืนกฎอนัตตาเพราะนั้นหลวงปู่ชาสอนเรื่องอนัตตาแล้วเรื่องอนัตตานี่พระยาสอนไหมโอ้วันที่5เลยแหละ หลังจากปฐมเทศนาแล้วอีก5วันพระองค์ก็แสดงเรื่องอนัตตลักษณสูตรนี่เราก็อ้างจากตำราได้เนาะไม่ต้องอ้างเยอะนะเนี่ยเพราะฉะนั้น สิ่งที่จะถกเถียงกันเนี่ยคือ คนที่ปฏิบัติจริงคนที่อ่านพระไตรปิฎกฉบับกว้างศอกยาววาหนาคืบเนี่ยนานๆจะโผล่เข้ามาในห้องธรรมทีนึง จะสังเกตเห็นว่าจะโดนลุมสกรัมนะจะโดนลุมสกรัมจากนักตำรา พวกเราสังเกตผ่านมาก็เห็นแล้วเนาะคำพูดนี้ไม่มีในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าแสดงไว้ที่ไหนอย่างเงี้ย แค่นี้ก็หักล้างละให้คนนี้พูดต่อไม่ได้คนทั้งห้องก็จะ อหอหมกแต่ทั้งๆ ที่จริงแล้วธรรมะที่มาจากประสบการณ์จริงเนี่ยมันมีค่ามหาศาลเลยนะ มีค่ามหาศาลเพราะว่าพอเราฟังปั๊บเราเทียบสภาวะความจริงที่เกิดขึ้นในกายในจิตของเราได้เลยเนาะถ้าฟังธรรมะจากตำรายังไม่ต้องมาตีความนะ อย่างพระเจ้าบอกสติปัฏฐานสี่เนี่ยอาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยะโลเกอภิชาโทมนัสสังนี่เป็นบาลีนี่ไม่รู้เรื่องแล้วถ้าคนไม่แปลมีความเพียรเผากิเลสมีปัญญามีสติเอาออกเสียได้ซึ่งความยินดียินร้ายในโลกแค่นี้ก็ยังไม่เข้าใจนะ ต้องแปลความว่าโลกนั่นมันคืออะไรโลกก็คือผัสสะของทวารทั้งหกอย่างเงี้ยพอฟังอย่างนี้แล้วก็เรามาน้อมพิจารณาสิตอนนี้เรามีผัสสะไหมมีผัสสะไว้นะเมื่อมีผัสสะแล้วมันเกิดอะไรมันก็เกิดเวทนานะเกิดความยินดียินร้ายเฉยๆสามอย่าง เมื่อมีเวทนาแล้วมันเกิดอะไรมันเกิดตัณหาตามปฏิจจสมุปบาทเนาะเมื่อมีตัณหาแล้วมันจึงมีอุปทานความเห็นผิดยึดผิดว่าเป็นกูเป็นเราเป็นตัวเป็นตนอันนี้ เรียกว่าพิจารณาตามธรรมเนาะพิจารณาตามธรรมถ้าใครฟังเข้าใจลำดับแห่งธรรมอย่างนี้แล้วก็ไม่เถียง นะไม่เถียงไม่ซักไม่จับผิดจับถูกนะเพราะอันนี้มันเป็นไปตามธรรม อย่างเงี้ยก็สงบ ฟังธรรมด้วยความสงบอย่างนี้เป็นต้นเนาะ
คนจับผิดเนี่ยเราจะเข้าใจง่ายเราจะเข้าใจได้ กำลังทำกำลังจะถามจะเถียงเพื่อความรู้หรือจะจับผิดอย่างเงี้ยเราเข้าใจได้เฮ้ยคุณกำลังจะจับผิดนี่หว่าคุณกวนน้ำให้คนนี่หว่าจับผิดหรือต้องการไขข้อข้องใจไขข้อสงสัยเราจะเข้าใจได้นะ ผมว่าผมก็เข้าใจได้ คุณกวนน้ำหรือคุณจับผิดหรือคุณสงสัยกันแน่
หรือคุณจะอวดภูมิหรือคุณจะ ลองภูมิอะไรเนี่ยรู้หมด การถามจะลองภูมิก็มีนะ
เสียง ความรู้สึก น้ำเสียงความรู้สึกคำถาม ผมว่าสามารถเข้าใจกันได้ หรือ จะกำลังจะเป็นแนวทางการสอนเรื่องอะไรหรือชี้ให้เห็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มินเนี่ยผมว่า ต้องมีวิจารณญาณในการมองในการฟัง แต่คนที่กำลังแสดงธรรมก็ต้องมีวิจารณญาณ จะตอบคนที่เถียงอย่างไร ก็ต้องมีวิจารณญาณ ส่วนหนึ่ง แต่คำถามของคนที่กวนน้ำยังไง
มีอย่างอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องท้าทายนะผมยกตัวอย่างให้พิจารณาเฉยๆนะ อย่างผมยกคำถามขึ้นมาว่าเนี่ยพวกท่านทั้งหลายมาสนทนาธรรมกัน5 ปี 10 ปี 20 ปีเนี่ย เคย นั่งกำหนดรู้ทุกข์จนเห็นสมุทัยที่เกิดขึ้นในกายในจิตของท่านไหม ถ้าถามอย่างนี้แล้วเดี๋ยวมีข้อวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะเลยถ้าถามเอาคำตอบนะ ถามเอาคำตอบท่านวินัยเคยทำหรือยัง ท่าน เนี่ย ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเคยทำหรือยังอย่างเงี้ยก็จะเกิดการสนทนาเพื่อจะให้ทุกคนได้พิสูจน์ตัวเองว่า ตามที่บอกเนี่ยการกำหนดรู้ทุกข์จนเห็นสมุทัยเนี่ยมันเป็นคำสอนตรงๆที่พระเจ้าทรงสอนในวันปฐมเทศนาด้วยแต่มีใครเอามาปฏิบัติจริงๆไหมเนี่ย
แต่นี่แหละสิ่งที่อยากรู้และผมก็ยังไม่เข้าใจเลย
เราก็อยากจะดู คนที่ทำจริงนะ
ผมอยากรู้
มี อยู่ ประมาณสัก2-3นัยยะไง คือคำถามนั้นนะครับ ถ้าเป็นคำถามที่ เหมือนไปข่มความไปเปิดความรู้สึกอ่ะเหมือนไปดูถูกดูหมิ่นอ่ะ เคยทำกันบ้างไหมเนี่ยนะสอนไปสอนไปเนี่ยเคยแต่ความว่าผมใช้น้ำเสียงแบบให้เห็นภาพนะว่าเหมือนเป็นการต่อว่าเคยทำกันบ้างไหมเนี่ยที่สอนไปเนี่ยไม่นับเคยทำกันบ้างไห เนี่ยที่มาเถียงมาถามเนี่ยเคยทำกันบ้างไหมเนี่ย ประมาณความรู้สึกประมาณนี้นะครับที่พอเวลาเราถามว่า เคยเอาไปปฏิบัติไหมแต่ถ้าเกิดว่ามีกลยุทธ์ในการบอกว่า ถ้าได้มีการเอาไปฝึกปฏิบัติฝึกทำนะครับสิ่งที่จะได้เราจะได้อะไรหรือไม่ได้อะไร คือเหมือนเป็นการชี้ให้เขาเห็นพอนะครับ อย่ามีลักษณะเหมือนว่าไปตอบว่าเคยทำกันบ้างไหมเนี่ยที่สอนไปเนี่ยเคยทำกันบ้างไหมคนฟังเขาก็จะรู้สึกอะไรเอ้ากูไม่ทำก็เรื่องของกูอ่ะเองจะมายุ่งอะไรด้วยอ่ะเขาจะมีความรู้สึกแบบนี้แต่ถ้าเป็นการชี้นำ ลองปฏิบัติดู ฟังแล้วถ้ามีความเข้าใจ ลองเอาไปปฏิบัติดูว่าจะได้ผลเป็นอย่างไรสมมติว่าเป็นการเชิญชวนนะเป็นการเชิญชวนว่าให้เอาไปปฏิบัติดู แทนคำถาม เคยเอาปฏิบัติกันบ้างไหมใครเคยเอาปฏิบัติบ้าง จะได้ผลยังไง ลักษณะคำถาม แกมการต่อว่านิดหน่อยอะไรประมาณนี้อาจารย์นี่จึงเป็นเหตุให้คนฟังรู้สึกว่ามันก็ถูกต่อว่าเลย อะไรประมาณนี้ครับอาจารย์นี่เป็นการสะท้อน
เออ เออ
ทำความเห็นให้ตรงกันในคำถามครับอาจารย์
เออ สังเกตให้ดีนะสังเกตให้ดีนะ เมื่อเขาถามขึ้นมาเนี่ยต้องสังเกตจิตตัวเองด้วยว่าเมื่อเจอคำถามมีลักษณะเป็นลักษณะเหมือนกับประมาทนิดๆล่ะคุณได้ทำจริงมาหรือยังอะไรทำนองเนี้ยนะแล้วก็ปรุงแต่งไปแล้วก็เกิดโทสะปฏิฆะแสดงว่าผู้ฟังเนี่ยไม่อยู่ในลักษณะที่พร้อมที่จะฟังเพื่อจะให้มันเกิดสันติ ก็เขาถามเนี่ยคำถามเนี่ยเป็นกลางๆพอสมควรนะอาจจะมีเสียงท้าทายนิดๆแล้วเราไปปรุงจนขุ่นมัวเสียก็เลยไปตีว่าไอ้ที่ถามเนี่ยใช้ไม่ได้เขาถามด้วยโทสะด้วยความท้าทายเราไปตีความอย่างนั้นแต่ลองพิจารณาให้ดีดูสาระธรรมที่ถามเนี่ยท่านเคยทำไหมผมเมื่อกี้เริ่มต้นผมก็บอกเคยลองพิจารณานะผมแสดงให้พิจารณานี่เริ่มต้นด้วยคำพูดที่สุภาพแล้วว่าท่านเคยได้กำหนดรู้ทุกข์จนเห็นสมุทัยไหม เมื่อกำหนดรู้ทุกข์จนเห็นสมุทัยแล้วท่านละสมุทัยได้ไหมเนี่ยถามอย่างเงี้ยนี่เป็นคำถามธรรมดาธรรมดานะแต่หลายคนอาจจะคิดว่าท้าทายเพราะตัวเองไม่เคยทำใช่ไหม
คนก็ไปปรุงแต่งเองใช่ไหมคนฟังปรุงแต่งเอง
นั่นแหละ เมื่อปรุงแต่งเองนะให้พิจารณาว่าได้ทำแล้ว ได้ทำเพื่อสอนตัวเองแล้วว่าอัตตามานะข้ายังเป็นใหญ่อยู่ยังยิ่งใหญ่ยังเยอะอยู่มันถึงเป็นมีปฏิกิริยาถ้าฟังด้วยจิตที่ไม่เป็นอัตตามานะไม่ยินดีไม่ยินร้ายก็จะฟังก็จะเก็บสารธรรมได้อันนี้ต้องสอนย้อนกลับไปอีกนะอย่าไปตามใจนะอย่าไปตามใจบอกโอ้ยใครจะมาพูดกับผมเนี่ยต้องพูดสุภาพต้องพูดโดยมีการยิ้มเยาะมันไม่มีสำเนียงที่มันเหมือนดูถูก คุณไปคิดอย่างนั้นนะคุณก็ไม่ใช่นักปฏิบัติธรรมแล้วใช่ไหมล่ะ คุณต้องฟังแล้วให้มันลงกลางให้ได้ใช่ไหม อันนี้เป็นหน้าที่ของผู้ฟังเนาะ
คนคิดต่ออยู่
เจ้านายเตือนละ
นั้น
เจ้านายเตือนละ
ปรุงแต่งทำความรู้สึกนั้นให้
นะ มีโอกาสประมาณนี้นะ
ตัวเองมาหน้ามีอัตราสูง เองนะครับแทนที่จะ เอากลับไปคิดไม่ได้เอาไปคิดซะก่อนแต่ไปปรุงแต่งให้เป็นข้อขัดแย้งขึ้นมาอย่างนี้ต้องใช่ไหมครับ
นั่นแหละผู้ฟังนะต้องมีอีกอันหนึ่งต้องมีสติระลึกว่าฉันไปถามคนอื่นเนี่ยเพื่อจะดูว่าอัตตาคนอื่นมันมีมากน้อยเท่าไหร่อัตตามานะ และทำนองเดียวกันเมื่อถูกแทงกลับมาเนี่ยอัตตามานะของฉันมันลุกขึ้นไหม มันลุกขนาดไหน แล้วฉันจะเคลียร์มันได้ไหม ต้องพูดอย่างนี้ด้วยถึงจะเป็นประโยชน์ในการสนทนาธรรมเนาะแน่นอนการกระทบกระทั่งด้วยความเข้าใจผิดว่าเขาพูดด้วยโทสะพูดด้วยคำเยาะเย้ยเยาะหยันมันเป็นความคิดของเราแต่เขาอาจจะพูดด้วยเจตนาดีก็ได้ใช่ไหมล่ะเพื่อให้เราได้เห็นความจริง อย่างสิ่งเนี้ยสิ่งที่พูดไปเมื่อกี้น่ะมีใครทำบ้างอ่ะมีสำนักไหนสอนบ้างอ่ะในเมืองไทยขนาดนี้ไม่มีนะ มีแต่พุทโธสัมมาอรหังพองหนอยุบหนอ รูปนามนะธรรมกาย ไม่มีนะอันนี้คำสอนตรงๆจากพระพุทธเจ้าแต่คนเอาไปปฏิบัติจริงๆยังไม่มีเนี่ยผมก็ยกตัวอย่างใช่ไหม ก็พิจารณาเอานะผมเวลาจะหมดละเจ้านายได้ยินเสียงแล้ว
คงไม่เข้าใจ เพราะเขาคงไม่เข้าใจที่ผมฟังแล้วก็น่าสนใจแต่ผม ก็ยังตีคำอธิบายไม่แตกชัด แต่ว่าเหมือนกับว่า เรานี่กำลังหาเหตุแห่งทุกข์ แล้วให้รู้เหตุแห่งทุกข์ ให้รู้เหตุแห่งทุกข์แล้วก็ให้รู้เหตุกำจัดทุกข์รู้วิธีกำจัดทุกข์อะไรอย่างนั้นนะครับมีอะไรบ้าง
กำจัดเหตุทุกข์
ดับ
กำจัดเหตุทุกข์อย่าไปกำจัดทุกข์
ดับเหตุแห่ง
ทุกข์นั้นมันกำจัดไม่ได้มันเป็นผลเนาะต้องรับอย่างเดียวนะ
หรือหา
แต่ค้
ที่เราบรรเทาทุกข์
นเข้าไปในทุกข์
ให้ยอมรับทุกข์ เห็นทุกข์
ค้นเข้าไปในทุกข์ ให้เห็นสมุทัย คำพูดมันสั้นๆแค่นี้เอง
ให้เห็นสมุทัยให้เห็นต้นเหตุใช่ไหม
ถ้าค้นเข้าไปในทุกข์แล้วมันจะเห็นสมุทัย
สมุทัยคือต้นเหตุ ของทุกข์ใช่ไหมครับ
ใช่ ความทุกข์ไม่ใช่เหตุนะ แต่ความเป็นกูเป็นเราน่ะเป็นเหตุเนาะ
อ๋อ ต้องเอากูเอาเราออกจาก
ถ้าเราค้นได้ถูกต้องแม่นยำอย่างนั้นเราก็จะแก้ตรงกับเหตุทุกข์ คนในโลกเนี่ยแก้ทุกข์ทั้งนั้นเลย แม้แต่นักเขียนเขายังบอกว่ากลวิธีแก้ทุกข์มันไม่ใช่ ทุกข์นั้นมันแก้ไม่ได้มันเป็นผลจะต้องรับเนี่ยได้ขันธ์ห้ามามี ชีวิตชาติเนี่ยชื่อวินัยชื่อ
ท่าน
อะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันเป็นก้อนขันธ์
ใช้ อยู่ห้องไหนครับมา
ที่เป็นวิบาก ของการกระทำมาเนาะมันเป็นผล
ห้องเดียวห้องเดียว
มันเป็นก้อนทุกข์
คนเดียว มีท่านวีระคนเดียวในห้องนี้ เสร็จแล้วก็เชื่อมเสียงต่อออกไปเพราะว่าท่าน
เขาออนไลน์เขาออนไลน์มา เขาออนไลน์มา
ออนไลน์มาหาตาวินัย
ครับสองเครื่องครับ ไม่ได้มีโทรศัพท์
เพราะอาจารย์วินัยเขาฉลาดเขาเก่งเขามีหลายเครื่อง
อื อาจารย์ยอมใจวันนี้ห้องนี้คนลงเยอะก็เลยฟังไม่เห็นมีใครคุย
ก็เนี่ยก็ให้ท่านวีระกำลังคุยอยู่ไง ก็ให้รู้เหตุแห่งทุกข์อ่ะ แล้วก็จะเอาตัวกูตัวเราออกจากทุกข์อยู่เนี่ย จะทำยังไงให้เอาตัวกูตัวเราให้หายไปได้เนี่ย จะให้หายตัวได้เนี่ย
ครับครับขณะนี้มันมีเรื่องญาณสี่ปัจจุบันนะผมจะพยายามพาเข้าญาณสี่ คือการอธิบายเนี่ยมันไม่ใช่ญาณ เราจะอธิบายแม่น้ำทั้งห้ามหาสมุทรทั้ง10มันก็ไม่ใช่ญาณ
เราจะให้
ผมอธิบายสมุทัยนิโรธ
ทำได้จริงไง
ก็
เราจะให้ทำได้จริงแล้วก็มีความรู้สึกที่จริงๆ
ไม่ ได้ปัจจัย
เพราะญาณนี่ผมก็ยังยิ่งไม่เข้าใจใหญ่ว่าผมจะทำยังไงให้เกิดญาณ
มันเป็นคำอธิบายปัจจัยตอนนี้ผม ปกติค่าจ้างมาม่า2 ห่อนี่มันก็ต้องได้นะ
ทะโลทะโล
คือไม่ใช่
ทะโลทะแลบ
เดี๋ยว ตาวินัยนี่ก็ชินแล้วไงก็คือคุณก็รู้นิสัยผมแล้วคือผมไม่ใช่ของฟรีนะ ขณะปัจจุบันนี้มันก็พูดแล้วก็หยุด
นี่ นี่ นี่ท่านวีระอยู่เชียงใหม่ท่านยังให้ฟรีๆมาเนี่ย
นี่แหละ นี่
ไม่คิดค่าน้ำมันสักบาทหนึ่งเห็นไหม
เดี๋ยวนี้ผม ระดับไหนคุณก็รู้ว่าคนงามวงวานนี่ไม่ใช่คนแบบทั่วๆไปนะพิเศษ อันนี้ไม่ใช่เชียงใหม่นะนี่งามวงวานนะจ๊ะ
นี่ ที่งามวงวานเขามีโรงพยาบาล World Medical Hospital ใช่ไหมรู้ว่าเป็นลูกหลานตาวินัยไปสมัครเขารับเลยเป็นแผนก reception เป็นเวชระเบียนด้วย
อะไรฮะโรงพยาบาลอะไรนะ
World Medical Hospital ไง อยู่ใกล้งามวงวานไม่ใช่หรือ
ตรงไหนวะนนทเวช มีนนทเวช
World Medical Hospital น่ะ เป็นสวนเสริมความงามอ่ะเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่โตมโหระทึกไม่รู้จักหรือ
ไม่รู้จัก
ที่ผมพูดนี่ผมเห็นแต่ในภาพผมยังไม่รู้จักหลานผมไปสมัครทำงานได้ครบเดือนแล้ว เป็นแผนกเวชระเบียนแผนกประชาสัมพันธ์ด้วย
ครับครับดีมากในงานแล้วที่เพื่อที่จะ คือโดย สติปัฏฐานเป็นปัจจุบัน อย่างเงี้ยเราก็เกิดดับด้วยเสียงนี่เองนะครับ แต่เราจะพูดส่งเดชไม่ได้มันก็ต้องคิดก่อน คุณตาวินัยคุณฟังผมว่าคุณคิดหรือเปล่า
ฟังคิดด้วยนะว่าจะตรงประเด็นที่ผมกำลังอยากจะรู้หรือเปล่า
ผมพูดเนี่ยมันเป็นปัจจุบันถูกไหมฮะ คุณรู้จักปัจจุบันแล้วใช่ไหม
เนี่ยปัจจุบันที่เสียงผมกำลัง
ต้อง
กระแทกหูคุณอยู่เนี่ย
แต่ว่าเสียงพูดเนี่ยมันเกิดดับ ไม่ใช่เรื่องราว
แต่ในพอหก
ผมจะพูดช่วยยังไงเนี่ยมันก็เกิดเสียงแล้วก็ดับเสียง
พอหยุดเสียงที่ออกมาก่อนนี่ก็ดับไปแล้วไง
อันนี้ ยอมรับไหม เดี๋ยวผมกำลังพูดเรื่องไตรลักษณ์ไงอนิจจตาของเสียงเนี่ย มันเข้าหูซ้ายแล้วมันก็ดับที่หูซ้าย
เออท่านวีระอย่างที่คุณศักดิ์ชัยเขาพูดนะตรงประเด็นกับที่เราจะคุยกันด้วยหรือเปล่าเนี่ยดูที่นะผมฟังไม่รู้เรื่อง
มันก็ได้ประเด็นได้ประเด็น
เสียงผมเนี่ยเข้าหูซ้าย
ได้ประเด็น
คุณกำลัง ข้างผมเนี่ย
แต่อิงตำรา
ซ้าย
พูดนะ
ขวาไม่เกี่ยว หูขวาไม่เกี่ยว เข้าหูซ้ายดับที่หูซ้ายอันนี้คุณยอมรับไหม
ก็คุณเงียบก็หยุดผมก็ไม่ได้ยินแล้วไงนั่นแหละดับ
ไอ้บ้าเข้าหูซ้ายดับหูซ้าย
เอาก็คนบ้าสิถ้าไม่บ้าจะต่อสายมาคุยกันเฝ้า
ยอมรับ
คุยกันทั้งวันนะหรือ ถ้าคนดีๆก็ไม่มาคุยกันหรอก
คุณหันตะแคงซ้ายมาเนี่ยตามรูปคุณเนี่ยนะคุณหันตะแคงหูซ้ายมา
ใช่ไหมคุณวีระ
เสียงผมเนี่ยเข้าหูซ้ายคุณดับที่หูซ้ายคุณ เข้าใจความจริงไหม
ก็เข้าใจที่ยังไง
ในความจริงก็เข้าสองหูไงในความจริงเข้าทั้งสองหู
หูขวาผมไม่เห็นนะเขาหันหน้าซ้ายมาตามรูปนี่เห็นข้างเดียว
มึนเลยทีแรกไม่ปวดหัวแล้วไมเกรนขึ้นเลยฟัง คุณ
เสียงเนี่ยมันเข้าหูซ้ายดับหูซ้ายเอาแค่นี้ คือไตรลักษณ์ เข้าใจเรื่องสัจจะไหมอริยสัจ
เหตุเกิดที่ไหนดับที่นั่นใช่ไหม
ใช่มันไม่เกี่ยวกับว่าผมจะพูดดีสมมติว่าผมพูดดีคุณเคิร์ฟเลยเสียงผมแบบโอ๊ยเดี๋ยวตาวินัยฟังผมนะแล้วก็ให้คะแนนผมด้วยนะ
อ้าว